ม่ายสาวสุดสตรองปลื้มใจหนุ่มคนใหม่เข้ากับลูกชายได้ดี ชีวิตช่วงนี้หัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง สำหรับนักแสดงสาวคนเก่ง เจ้าของฉายาแพท แปดจี หรือแพทณปภา ตันตระกูล หลังหลุดโป๊ะซุ่มคุยกับหนุ่มนอกวงการคนหนึ่ง ที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี ยืนยันว่ายังไม่เรียกแฟน แม้สถานะจะคุยกันมานานนับปีแล้วก็ตาม ล่าสุดแพทณปภาได้เปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เล่าถึงหนุ่มคนใหม่ให้ฟังว่าความรักครั้งนี้ไม่เปิด แต่ก็ไม่ได้ปิด เพราะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แถมคนนี้เข้ากันกับเรามาก และเข้ากันได้ดีกับลูกชายน้องเรซซิ่งที่สุดแล้ว ไปรับไปส่ง ไปเที่ยวเล่นด้วยกันตลอด ซึ่งเรซเรียกหนุ่มคนนี้ว่าคุณอา ด้านสาวแพทเผยว่าตั้งแต่มีคนนี้เข้ามาในชีวิต ก็มีความสุขมากขึ้น มีความสุขในทุกวัน ฝ่ายชายคอย support อยู่ข้างๆกันตลอด จะเป็นหนุ่มคนไหนอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ